งานนี้มีใจสั่น จ้าวเสือใหญ่ เล่าความรู้สึกแรกก่อนปะทะรุ่นใหญ่ สามเอ จ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี ดาวบูวัย ยี่สิบสี่ ปี จากเมืองกรุงเจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ เปิดใจถึงความรู้สึกครั้งแรกเมื่อรู้ว่าจะต้องดวลกับ สามเอ ไก่ย่าง ห้า ดาว เจ้าตำนานมวยไทยวัย สี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์และจะได้ลดรุ่นลงมาชกในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอครั้งแรกกับวันในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธนาคาร คอ นี้ ผลจากการที่ไฟล่าสุด จ้าวเสือใหญ่ พลาดท่าพ่ายคะแนนเอกฉันท์ อาคีฟกูลูซาดา คู่ชกจอมแสบจากอาเซอร์ไบจานในศึกวันไฟใน สามสิบหก เมื่อเดือนต่อ คอ ที่ผ่านมาทำให้ จ้าวเสือใหญ่ ที่โลดแล่นอยู่ในรุ่นฟลายเวทมานานกว่า สอง ปีตัดสินใจลดน้ำหนักลงมาชกในรุ่นสตรอเวทเป็นครั้งแรกในวันเพื่อสร้างโอกาสใหม่และตั้งใจกู้ฟอร์มกลับมา อย่างไรก็ตามบนเส้นทางนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อ จ้าวเสือใหญ่ ถูกประกบให้มาวัดฝีมือกับ สามเอ ที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตราชันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งของรุ่นนี้ ซึ่งเจ้าตัวออกมาเปิดใจเมื่อรู้ว่าต้องโคจรมาพบกับนักชกระดับตำนานที่เขาเคารพมาอย่างยาวนาน ผมคิดว่าลงมาชกรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอครั้งแรกน่าจะได้เจอกับคู่ชกที่ให้ผมลองอุ่นเครื่องดูก่อนแต่รายการก็เสนอให้เจอพี่ สามเอ เลยผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้ชกกับพี่ สามเอ เพราะตอนที่ผมเพิ่งเริ่มหัดมวยพี่ สามเอ เขาเป็นระดับตำนานไปแล้วและผมก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่ตอนนั้นด้วยครั้งนี้น่าจะเป็นไฟท์ที่ยากที่สุดตั้งแต่ผมชกมวยมาเลยครับสำหรับวันลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถือเป็นศึกใหญ่ส่งท้ายปีที่แฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วประเทศกำลังเฝ้ารอคอยโดยคู่เอกตะวันฉาย พี เค แสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ จากชลบุรีสลัดอาการบาดเจ็บพร้อมหวนคืนสังเวียนกู้ศรัทธามหาชนอีกครั้งพบกับหลิวเมิงหยาง นักชกฝีมือฉกาจจากแดนมังกรในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท โดยนอกจากคู่ระหว่าง จ้าวเสือใหญ่ และ สามเอ แล้วยังมีคู่มวยเดือดอีกเพียบอาทิ เสกสรรอ ขวัญเมือง เปิดศึกไตรภาคกับคู่ปรับเก่า ปกรณ์พีเค แสนชัย รวมถึงการกลับมากู้ศรัทธามหาชนของโจณัฐวุฒิ พบกับโมฮัมหมัดเซียซารานี จอมแสบฟอร์มแรงจากอิหร่าน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที รวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช